สวัสดีผู้เบิร์ทุกท่านครับถึงผมสกายล่าขอต้อนรับสู่ช่องที่ทำแต่ clickbait นะครับ คนบ้าอะไรจะไปหาสิบเหตุผลนั้นมาได้ มันไม่มีจริงนะผมไม่สามารถหาผลได้เยอะขนาดนั้นได้คือมันเป็นตัวละครที่น่าเปิดครับสำหรับ Sunday ถึงแม้มันจะเขียนว่า สิบ เหตุผลที่ควรเปิด Sunday มันเป็นการประชดเฉยๆครับมันเป็นมุกที่เล่นขำๆกัน เดี๋ยวไม่งั้นมันจะมีเป็นสิบเหตุผลที่ไม่ควรเปิด Sunday แทนนะครับ เดี๋ยวนี้จะมาพูดถึงเรื่อง Sunday กันผมคิดว่าหลายๆ คนน่าจะเปิดแล้วก็ได้ลองเล่นมาแล้ว แล้วก็มีไกด์ออกมาค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ ซึ่งวิธีการปั้นหรืออะไรมันไม่ได้ยากหรอก แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความเก่งไม่ก็เก่งอ่ะไอ้ใช่จะพูดเลยได้ว่ามันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างครบมากเลยครับ ก็คือให้ cri rate cri dam โบนัสดึงร้อยล้าน debuff ให้พลังงานประหยัดแต้ม ครบมากๆเลย มันไม่มีอะไร มันจะมีอะไรดีกว่านี้ครับสำหรับตัวละครเล่น action ที่ครบครันขนาดนี้ใช้ได้ตั้งหลายตัว ถึงถึงแม้มันจะมีข้อยกเว้นบางอย่าง แต่โอเค มันมีข้อเสียที่น้อยมากเลยครับสำหรับ Sunday มันน้อยจนแบบว่าผมไม่มีเลยดีกว่า เอาจริง ผ่านไปสัก patch สอง patch อะไม่ไม่มีแล้วข้อเสีย คุณคุณลองดูเนี่ยนะนี่คือข้อเสียของ Private ที่เขียนไว้เว้ย อันแรกเนี่ยคือประสบปัญหาเรื่องพลังงาน ถ้าไม่ได้ใช้ แอล ซี ประจำตัวไอ้เหี้ยไม่ใช่ปัญหา แก้ปัญหาง่ายๆ ใส่ แอล ซี อะไรก็ได้เว้ย ใส่ประดับให้พลังงาน ห้าเปอร์เซ็นต์โดนตีครั้งหนึ่งจบแค่นั้นเอง สอง การฟื้นฟูพลังงาน ulti ของ Sunday เนี่ยไม่สามารถใช้กับ feixiao acheron ได้ ซึ่งไอ้เหี้ยเนี่ยปกติ แต่ว่าเพราะมัน buff ครบทุกอย่างไง มันเลยเล่นได้ และมันก็นั่นแหละ ไม่ได้ผิดที่ Sunday ไม่ผิดที่ตัวละคร damage แต่ไม่เป็นไร ข้อเสียที่ให้อภัยได้ มันมี the best ของมันอยู่แล้ว แล้วก็ข้อที่ สาม ตัวละครที่สามารถดึงประสิทธิภาพของ Sunday ออกมาได้เต็มที่ยังมีน้อย ซึ่งถูก เพราะว่าจุดขายของ Sunday หลักเนี่ยมันคือจะเป็นเรื่องของการดึง summon ซะมากกว่าเขาก็ค่อนข้างสามารถดึงตัวละครเก่าๆอย่างจิงหยวนให้กลับมา meta ได้อีกครั้งหนึ่ง meta ได้เพราะว่ามอนแม่งแพ้หรือเปล่ากูก็ไม่รู้ว่ะ <laughs> แต่นั่นแหละก็ทำให้กลับมาเล่นได้อีกครั้งหนึ่งอาจจะเล่นได้ไม่นานมากแต่ก็ยังเล่นได้อยู่ แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวละครเร่ง action เนี่ยคนเขาก็ชอบเอาไปเปรียบเทียบกันเป็นเรื่องปกติครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อสปาร์เคิลกับโบรเนียนะครับเพราะว่าสองตัวนี้ก็ดึงได้เหมือนกัน แล้วก็มีดีและเสียแตกต่างกันออกไป Sunday มันเหมือนเป็นการเอาสอง สองตัวคือสปาร์เคิลกับโบเนียมารวมกัน แต่ถ้าเอาให้ให้ง่ายกว่านี้คือแม่งคือโบเนีย อี หนึ่ง ที่ดีกว่าเนื้อออกใช่ไหมมันคือโบเนีย อี หนึ่ง ที่ดีกว่า แล้วก็ buff ได้พอๆกับสปาร์เคิลอาจจะไม่รุนแรงเท่า แต่ก็ buff ได้ดี และทำอะไรได้เยอะกว่า นั่นแหละครับมันอย่างที่ผมบอก cri rate cri dam โบนัส พลังงานเร่งร้อยล้าน debuff ทุกตัวได้ใช้หมดครับ แล้วก็ไม่กินแต้มด้วย มันไม่ได้กินแต้มแล้วก็ไม่ได้เพิ่มแต้มนะ อันนี้บอกไปก่อน <laughs> มันไม่ได้กินแต้ม แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เพิ่มแต้มให้เหมือนกับสปาร์เคิลเนอะโอเคไหมแล้วด้วยความว่ามันไปได้หลายทีมเนี่ย เรื่องการจัดทีมก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรมาก มันก็สามารถเล่นคู่กับประสานตัวอื่นได้ ลบล้าง ตัวละครอะไรก็ตามก็เล่นได้หมดนะครับ มันก็ ไปอยู่ได้ทุกที่ ส่วนวิธีการปั้นก็ง่ายเหมือนกัน เอาจริงเรื่อง แอล ซี เนี่ยมันมีไม่กี่ choice หรอกครับ คือประจำตัวเนี่ยสามารถข้ามได้นะ มันไม่ได้จำเป็นต้องมีขนาดนั้น มันจะติดก็แค่เรื่องพลังงานเฉยๆก็ที่ผมพูดไปอันนี้วิธีแก้มันก็ตามนั้นไม่ยากหรอก ใส่เป็น แอล ซี โบก็ได้ลองลงมาหรือเป็น แอล ซี สี่ดาวขัดห้า Past and Future อะไรเงี้ยก็ใช้ได้ หรือแดนแดนแดนที่เล่นคู่กับเซตสี่ลม ก็อันนี้เอาไว้เล่นกับ Acheron นะ เออ มันเอาไว้เล่นกับ Acheron เออแล้วก็ relic relic อันใหม่ล่าสุดมันก็มีแล้วนะ best choice ที่ดี แต่มันจะเป็น best choice สำหรับสาย speed ลบหนึ่งนะครับนึกออกใช่ไหมสาย speed ลบหนึ่งก็คือการที่ทำให้ตัว Sunday นั้นช้ากว่าตัว damage มาหน่วยหนึ่งนะครับ ก็คือเอา Sunday ไปต่อหลังตัว damage แล้วก็ดึงดึงตัว damage ซ้ำอีกทีหนึ่ง กับสาย สอง ก็เป็นสาย speed hyper speed นะครับ speed ร้อยสิบอะไรเงี้ย มันก็เล่นได้ทั้งสองสายเหมือนกัน แต่แค่เซตประจำตัวของ Sunday เนี่ย เล่นลบหนึ่ง speed มันจะดูดีกว่า แต่ก็ไปเล่นสี่ speed ก็ได้เหมือนกันนะครับสี่ speed ที่อันเก่าก็เล่นได้เหมือนกัน แต่ว่าดูจะเหมาะกับสาย hyper speed ซะมากกว่า หรือว่าเอาแบบง่ายๆเลยก็คือใส่เป็นยำ speed สองอันไปเลยก็ได้ ถ้าไม่อยากคิดมากครับ และจากความประดับอย่างที่ผมเคยพูดไปมันมีประดับล่าสุดมาแล้ว ก็อันนั้นคืออันที่ดีที่สุดสำหรับ Sunday แต่สามารถเปลี่ยนได้นะ มันไม่ได้จำเป็นต้องเอาอันนั้นมาใช้อย่างเดียว ใช่ก็ว่าแล้วแต่ตัวละครไปด้วยกันมันก็ใส่ได้ สามสี่ อันเนี่ยแหละครับเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้ก็ลองไปปรับเปลี่ยนดูมันมีแต่ละตัวที่ต้องการไม่เหมือนกันปรับเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะครับแต่ถ้าไม่อยากคิดมากก็ไปใส่นั่นแหละประดับใหม่ง่ายสุดแล้วแก้ปัญหาเรื่องบนพลังงานด้วย ส่วน stat เนี่ยเสื้อ cri dam รองเท้า speed ลูกแก้ว เอช พี หรือ Def ก็ได้สร้อยเป็นพลังงาน โดย substat ที่โฟกัสเนี่ยจะเป็น speed ก่อนที่ที่เราต้องการ เราจะเล่นสายไหน speed ลบหนึ่งหรือว่า hyper speed ก็เลือกเลย แล้วรองลงไปก็ cri dam ต้านทาน Def หรือ เอช พี ก็ได้ ก็ประมาณนี้สำหรับการปั้น Sunday คร่าวๆ เราจะไม่ได้พูดถึงเรื่องเหตุผลในการเปิดใช่ไหมเออจริงๆเหตุผลการเปิดมันก็ค่อนข้างง่ายแสนง่ายนะครับ คนที่ไม่มีตัวดึง action ดีๆ ก็ควรเปิด ไม่มี sup ดีๆควรเปิด อวยก็เปิดอยู่แล้วดิเออดึง summon ได้เลยเปิด อันนี้อืมอันนี้เป็นเรื่องที่ผมให้อยากอยากจะพูดเป็นพิเศษนะครับ มันเป็นเรื่องที่ผมก็ตกใจแล้วก็เพิ่งได้ได้รับรู้ไม่นานนี้นะครับ ถ้าคุณจะเอาคุณเปิด Sunday เพื่อจะมาดึง summon ในอนาคตแบบโดยเฉพาะเนี่ย ผมจะบอกว่าจริง ๆ แล้วโบเนียสปาร์เคิลก็ดึงได้ <laughs> ใช่ มันดึงได้ ก็แค่ Sunday มันดึงทั้งเจ้าของกับตัว summon เองทั้งคู่ดึงพร้อมกันไง แต่สปาร์เคิลมันดึงมันดึงได้แค่ summon หรืออย่างใดอย่างหนึ่ง แต่มันดึงได้เนอะใช่ไหมแดงแดงก็ดึงได้ robin ก็ดึงได้ ใช่ มันมันดึงได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะเปิดเพื่อไปเล่นกับ summon อย่างเดียวในอนาคตเนี่ย ก็ยังข้ามได้นะ ไม่ได้แย่ไปรอ rerun ได้ ถ้ายังไม่ได้เปิดมาใช้ตอนนี้ เพราะส่วนตัวผมเปิดมาเพื่อรอ summon ในอนาคตเหมือนกัน แต่แม่งไม่ได้ใช้ไงเนอะใช่ไหมผมเปิดมาเนี่ยแม่งก็ไม่ได้ใช้กับตัวอะไร ผมไม่มีจริงหยวนมาใช้อะส่วนทีมอื่นผมก็มี the best best in slot ในทีมนั้นๆอยู่แล้วอะถ้าทีมคุณค่อนข้างจะครบหรืออะไรแล้วเนี่ย มันสามารถข้ามได้นะ ไปรอ rerun ได้ คือเก็บเพชรเปิดตัว damage ก่อน แล้วค่อย rerun Sunday มาค่อยมาเปิดเพิ่มก็ได้ นี่น่าจะเป็นเหตุผลเดียวเลยที่จะให้ข้าม มันก็มีแค่นั้นจ้ะเพราะว่านั่นแหละมันทดแทนได้ <laughs> เพราะแค่ว่ามันทดแทนได้ แต่ข้อดีมันก็เยอะมหาศาลเกินกว่าจะมองข้ามได้นี่ผมเข้าใจครับ ลองไปพิจารณาเพิ่มดูอีกที ว่าคุณจะวางแผนเปิดกาชาอย่างไรนะครับสำหรับข้อเสียผมไม่มีอะไรมาพูดนะ เพราะว่ามันมันไม่มีอะไรจริงอะแหละ มันก็คือ Sunday ครับถ้าพูดข้อเสียในส่วนตัวผมคิดว่ามันแค่ไม่มีตัวใช้ได้เยอะพอในตอนนี้นะ แต่อนาคตได้ได้ได้ใช้แน่นอน แต่ก็สามารถถูกทดแทนได้นะเข้าใจคำนี้ไหมได้ใช้แน่นอนแต่ก็ถูกทดแทนได้เหมือนกันโอเคถือว่าจบไปแค่นี้ก่อนละกันเผื่อใครอยากได้การตัดสินใจแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ และไม่มีหรอกไอ้เหี้ยสิบเหตุผลนะ clickbait ทั้งนั้นฮ่าฮ่าสำหรับคนที่อยากได้ข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติม ก็เข้าดิสมานะครับ ก็จะมีข้อมูลอัปเดตอยู่เรื่อยๆ ของอนาคตนะครับ แล้วก็ไม่มีแล้ว เดี๋ยวผมไปก่อนดีกว่า ผมจะไปเล่น สามจุดศูนย์ ของผมต่อ ผมรอเล่นนานมากแล้ว แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ